สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแบต Macbook Pro นะครับ เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด กัน ก็ ผมแกะฝาหลังเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ถอดทำการถอดขั้วแบตนะครับผมแล้วก็ถอดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับผม สักครู่นะครับพอดีแบตมาถึงเมื่อกี้
ปกติปิดประมาณกี่โมงอะคะ
สามทุ่มนี่แหละครับพี่ หอห้างปิดพอดีเลย
อ๋อห้างปิดสามทุ่มเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ส่วนมากสองทุ่มเขาก็เริ่มปิดปิดกันแล้วครับ
อืม อันนี้คือพอเมื่อกี้ตอนที่บอกในโทรศัพท์ว่าอะไรนะคะ
เปลี่ยนแบตครับ ผมลองถอดแบตแล้วก็เปิดเครื่องดูครับ
มันเปิดได้ใช่ไหม
มัน มันเปิดได้ครับ แล้วก็ลองเข้าตัว
อ๋อ
ตัว os test ของผมด้วยครับ ก็เข้าได้ โดยที่ถอดแบตออกนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเสียตัวเก็บข้อมูลนะครับ
อืม
เอสเอส
ค่ะ
ดี เพราะว่า เปิดที่แรกเมื่อกี้ลอง test อีกรอบหนึ่งมันก็ค้างครับ ใส่รหัสปุ๊บค้างเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะ เป็นที่แบต เพราะไงแบตพี่ก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ใช่ ก็ลองดูก่อนถ้าแบตมันหายก็จบ แต่ถ้าไม่หายก็อาจจะต้องเปลี่ยน เอส เอส ดี หรือว่าเช็คอย่างอื่นต่อ
คือจริงๆอันเนี้ยมันเป็น ของแบตที่เปลี่ยนเนี้ยมันเป็นของแท้ไหมคะหรือว่ามันเป็นของที่
เป็นเกรดเดียวกันกับโรงงานนะครับ ไม่ได้แท้จ๋าเลยครับ เพราะว่าของแท้ของ Mac เนี่ยมันไม่มีขาย
อืม
ต้องต้องแกะต้องแกะจากเครื่องมือสองอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวถึงจะ เป็นของแท้นะแน่นอน
อืม
แต่ผมก็รับประกันให้อยู่ครับ รับประกันให้สามเดือนเลย เพราะถ้าหลังจากสามเดือนแล้วไม่เป็นไรมันหลังจากนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ
เพราะว่าจริงๆจะเอาเข้าไปที่ที่ไอแคร์ค่ะแต่ว่า
อ๋อไอแคร์
เขาต้องใช้เวลานานในการสั่งอะไรมา
โอ
ทีเนี้ยต้องใช้ทำงานมันก็เลยรอไม่ได้ใช่
้ ไม่ได้ พอดีว่าของที่สาขาผมหมดพอดีเลยก็เลยต้องเรียกรถจากสำนักงานใหญ่มา
อืม
ตอนแรกผมก็นึกว่าจะไม่ทันแล้ว
ถ้าเปลี่ยนเป็นพวกแบบแบต iPhone ห้า เอส นี่มันราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
iPhone ห้าเดี๋ยวผมเช็คแป๊บให้แป๊บนึงครับ
ได้ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเช็คก็ได้
ได้ เครื่องเร็วขึ้นด้วย นะหนึ่งหนึ่งสองสองใช่ไหม
ใช่
ใช่ว่าบางทีแบตถ้าแบตที่มันเสื่อมนะทำให้เครื่องช้าได้ด้วยสำหรับ Mac ใช่
อืม คือมันจะอืดใช่ไหม
ใช่มันจะอืด
แล้วมันจะมีถ้าสมมติว่าอย่างอย่างเงี้ยที่เราทำเนี่ยคือเหมือนกับ ดื้อแพ่งที่ยังใช้อยู่มันจะกระทบกับส่วนอื่นที่เป็น
อาจเป็นไปได้เหมือนกันครับ ใช่เพราะว่าก็เคยมีกรณีนี้เหมือนกันที่ลูกค้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนแบต เสร็จปุ๊บยาวเลยครับบางทีมันก็อาจจะช็อตเข้าบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็ได้ใช่ครับ โอเคถอดออก ใช้ได้เรียบร้อยครับ โอเค มันจะขึ้นอย่างที่ผมบอกมันจะขึ้นสองกรณีกรณีแรกก่อนก็คือขึ้น service ก่อนก็คือควรนำเข้าไปเปลี่ยน กับอีกอันนึงอย่างไอ้เครื่องเนี้ย คือให้เปลี่ยนทันที
อืม
ใช่ก็คือมันไม่ไหวแล้วก็คือถ้าดึงปลั๊กออกก็คือเครื่องดับเลย ก็
มันไม่ขึ้นอย่างนั้นเลยค่ะมันแค่ขึ้นว่าให้เข้าไป service
service อืมใช่ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะขึ้นว่า
เฉย
service แบตเตอรี่อะไรเงี้ยครับใช่
ๆใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอีกอันหนึ่งก็จะ conditional ก็คือแบบให้เปลี่ยนเลย
อืม
ใช่ เมื่อกี้เครื่องลูกค้าฝุ่นเยอะมากผมทำความสะอาดให้แล้ว
ใช่ค่ะฝุ่นเยอะมาก
ฝุ่นเยอะใช่นี่ผมปัดออกมาแล้ว
เอาจริงๆคือไม่เคยทำความสะอาดเลย
สักครู่นะครับ ใช่เพราะว่ามันแกะยากด้วยครับ ใช่
แต่คือพวก notebook อันเนี้ยที่ใช้อยู่มันจะไม่คือไม่ได้ใช้บุบั่นอะไรมากค่ะส่วนใหญ่จะแค่ทำงานพวก
อืม ออฟฟิศนะครับ
เอกสารใช่ค่ะพวกนั้นเฉยๆเลย
อืม
กราฟงกราฟิกนี่ไม่ไม่ได้ทำเลย
โอ้ ก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบพอเห็นเป็นอย่างนี้ทีนี้แต่ว่าเอ้ยมันจะพังแล้วใช่ไหมต้องไปซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ยัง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 ใช้ได้อีกครับแต่ว่าจะมีอาการยอดฮิตของรุ่นนี้อีกก็คือแพรจอครับ แพรจอมันจะเปิดได้แค่สิบห้าองศาภาพออกแต่ถ้าเปิดเยอะกว่านั้นภาพดับ
คือ
ก็คือตรงเนี้ยมันชอบขาดเนี่ยไอ้ตรงแพรแพรที่ต่อกับจอตรงเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามัน
แต่คืออันนี้สภาพมันยังดูโอเคใช่ไหมคะ
ยังยังยังไม่หักครับส่วนมากมันจะเป็นอาการหักไปเลย หักแล้วแบบทำให้ภาพเปิดได้นิดเดียวเป็นอาการประจำรุ่นนะครับ
อืม
มันเหมือนทำสายมาสั้นเกินแล้วมันก็ตึงไปอะครับ
ถ้าถ้าป้องกันคือต้องยังไงคะอย่าเปิดสุด
ก็เปิดระวังระวังครับจริงๆมันมัน
ระวังนี่ระวังในลักษณะไหนคะ
ยาก ก็คือเปิดแบบไม่ต้องแรงมากเปิดแบบไม่ต้องอ้าสุดมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ
มันมันมันป้องกันไม่ได้เลยครับนี้เพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็นปัญหาของรุ่นนะครับ ใช่
อันนี้ถ้าระหว่างใส่เคสกับไม่ใส่เคสอันไหนดีกว่ากันคะ
อยากให้ใส่ดีกว่า
แล้วการระบายความร้อน
มันอาจจะแย่ลงแต่ว่าทำให้เครื่องมันไม่มีฝุ่นเข้าไปข้างในเลย เวลาแกะเครื่องอาจจะดูใหม่อย่างเงี้ยครับใช่ใช่
อ๋อ โอเค
ก็ ขึ้นอยู่กับลูกค้าแล้วครับอันนี้มัน
เพราะว่าเคยถามอยู่ที่หนึ่งค่ะที่เอาเหมือนเคยถามอยู่ที่หนึ่งเขาบอกว่า ไม่แนะนำให้ใส่เคสเพราะว่ามันจะระบายความร้อนไม่ได้
อ่ะอันเนี้ยใช่อันเนี้ยถูก
เราก็เลยกลัวว่าอ้าวเราใช้งานหนักเพราะเราเปิดใช้ทำงานพวกออฟฟิศแล้วพวกเนี้ยนาน
ปกติที่ทำในห้องแอร์หรือเปล่า ถ้าทำในห้อง
แอร์มั่งไม่แอร์มั่งค่ะ
อ๋อก็ไม่น่ามีปัญหาครับแต่ถ้าแบบคนที่ไม่ได้ทำงานในห้องแอร์เลยอันเนี้ยไม่น่าใส่ เพราะว่ามันจะระบายความร้อนไม่ได้เลยมันร้อนมาก
อืม
ใช่ จริงๆเคสพัดลมส่วนมาก MacBook มันจะระบายทางเนี้ย
อ๋อแต่คือพอเวลาทำงานอะค่ะจะมีขาตั้งที่มันจะไม่ติดกับโต๊ะอยู่แล้ว
ใช่ครับ เพราะ อ๋ออันนั้นก็ช่วยครับมันก็ดีอ่ะ
ก็เลยไม่กล้าใส่เลยแต่ว่าลืมนึกว่ามันจะมีฝุ่นเข้าไปข้างใน
อืม เยอะมากครับ แต่ก็ติดฟิล์มก็ได้ครับ
ติดฟิล์ม
มันมีฟิล์มเหมือนกันใช่ฟิล์มฟิล์มพวกเนี้ยฝาหลังครับ
อืม
ครับ สักครู่นะครับพี่